สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วันที่ 14 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่ 14 นะครับพี่น้อง เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สำหรับวันที่ 14 เดือน 6 พ.ศ. 2568 เด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 14 นะครับ ก็คือเด่นวิ่งรูด 2 กับ 1 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 2 นะครับพี่น้อง FC บ่มักวิ่งรูด 2 กลับไปวิ่งรูด 1 ได้คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ บ่มักวิ่งรูด 2 ก็ไปวิ่งรูด 1 ได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 2 กับ 1 ได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ วิ่งรูด 2 จับคู่ชุดเด่น 2 1 1 ชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 2 2 1 1 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 2 มาเบิ่งกันครับ วิ่งรูด 2 จับคู่เจาะเน้นไปที่ 24 25 27 และก็ 28 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 1 ก็จับคู่เจาะเน้นไปที่ 14 15 17 18 นะครับ เน้นที่ 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้อง เน้นที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้าย ส่วนตรงกลางนะครับ 26 16 กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันทุนไว้ครับ FC ทางช่องนะครับ มาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับ เลขกำลังวัน 0589 นะครับ ก็สามารถนำมาวินกันได้ที่ 05 08 09 58 59 และก็ 89 นะครับ มาเบิ่งพี่น้อง เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 14 เดือน 6 ก็คือ 2 กับ 1 สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งวิ่งรูด 2 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 20 25 28 และก็ 29 นะครับ 20 25 28 และก็ 29 ตัวกันก็คือ 20 กับ 29 พี่น้อง ส่วน 25 28 นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ไว้แล้วครับ อ่ะ มาเบิงวิ่งรูดหนึ่งนะครับพี่น้อง วิ่งรูดหนึ่งจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 10 15 18 19 นะครับ 10 15 18 19 ตัวกันก็คือ 10 กับ 19ด้วยพี่น้องเด้อส่วน 15 18เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วพี่น้องครับ มาเบิ่งครับงบน้อยนะครับพี่น้องมาเบิ่งงบน้อยนะครับสำหรับ FC ที่มีทุนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งตรงนี้ครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 14 เดือน 6 ก็คือ 2 กับ 1 ตัวประกบ 3 กับ 7 นะครับ จับคู่ 2 3 2 7 1 3 1 7 นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 2 7 1 7 นะครับ 2 7 1 7เด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้นะครับอ่ะสำหรับนอยมัดรวม นะครับ มาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อสรุปผลหุ้น วันที่ 14 เดือน 6 พศ 2568 ลาวสตาร์นะครับ 15นาฬิกา30 นาทีนะครับ บน 295 นะครับ ล่าง 72 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 2 บนนะครับพี่น้อง จับคู่บ่มาเด้อพี่น้องเด้อมาที่เลขกำลังวันจับคู่ วินกันที่ 59 นะครับ มา95นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็สายวิ่งก็ได้เฮนะครับ วิ่ง2นะครับพี่น้องบน ส่วนจับคู่ก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 59 95ได้ครับพี่น้องเด้อ ได้เฮนะครับสำหรับลาวสตาร์ส่วนล่างนะครับพี่น้อง 72 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่ วิ่ง 2 ล่างนะครับพี่น้องจับคู่จอดนี้เน้นไปที่ 27 นะครับ มา 72เด้อพี่น้องเด้อมา 72 นะครับ ส่วนงบน้อยก็มาที่ 27 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ27 นะครับ มา 72 นะครับก็ดีใจนะ FC ทางช่องสำหรับลาวสตาร์นะครับ สรุปลาวสตาร์นะครับ2เด้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้อง ดีใจนะ FC ทางช่องคือเก่านะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องเฉพาะกิจนะครับ บน 056 ล่าง 43 นะครับ วันนี้เฉพาะกิจหลุดนะครับต้องขอโทษ FC ทางช่องกันแล้วกันครับพี่น้อง มาเบิ่งครับนอยรอบพิเศษนะครับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นอยรอบพิเศษบน 638 ล่าง 92 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 2 ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 29 นะครับพี่น้อง มา 92 นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นนะครับ 29 นะครับ มา 92 นะครับ ถ้า FC ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ได้เฮคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับ มาดูนอยรอบปกติบนนะครับพี่น้อง 044 ล่าง 46 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยรอบปกติหลุดนะครับพี่น้อง เอามาตามกันต่อครับ สำหรับนอยรอบ VIP นะครับพี่น้อง นอยรอบ VIP บนนะครับ 226 นะครับ 226 นะครับ ก็มาที่วิ่ง 2 บนมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับพี่น้อง วิ่ง 2 บนนะครับ มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ จับคู่ไปที่ 26 นะครับ มา 26 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ VIP นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาดูกันต่อครับ ล่างนะครับ ก็เข้าไปที่วิ่ง 1 ล่างนะครับ จับคู่นะครับ 18 เน้นๆ จับคู่ 18 ตรงๆ นะครับพี่น้องเนาะ มา 18 คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เด้ง 2 เด้งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ VIP นะครับ 2 เด้งนะครับ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ เซียนขอนแก่นก็ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้อง นอยรอบ VIP นะครับ สรุปแล้ว 2 เด้งเด้อพี่น้องเด้อ นอยรอบ VIP นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ 14 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ สรุปผลกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น งวดประจำวันที่ 14 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 14 เดือน 6 ลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางวันที่ 15 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ 15 เดือน 6 พ.ศ. 2568 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ 2 กับ 1 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 2 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 15 เดือน 6 พ.ศ.
2568 เด่นวิ่งรูด 2 กับ 1 จับคู่ชุดเด่น 2 1 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 2 2 1 1 นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับ เพราะว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 2 กับ 1 ได้เฮแน่นอนพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ สำหรับวิ่งรูด 2 นะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆ ไปที่ 24 25 27 แล้วก็ตามมาด้วย 28 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 1 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 14 15 17 แล้วก็ตามมาด้วย 18 นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้า เน้นๆ แล้วก็ 4 คู่ท้าย เน้นๆ นะครับ ส่วนตรงกลางครับพี่น้อง 26 16 นะครับพี่น้อง กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ 26 16 กันทุนไว้ สำหรับ FC ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ยังบ่ทันเข้าใจนะครับ หรือว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปด้วยครับพี่น้อง สำหรับ FC ใหม่ ส่วน FC เก่าก็เบิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ คนละ 4 ซา 50 นาทีก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ 4 ซา 50 นาทีนะครับพี่น้อง ก็ดีใจแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนะครับพี่น้อง เลขกำลังวันนะครับ 1468 ก็สามารถจับคู่วินกันได้ที่ 14 16 18 46 48 แล้วก็ 68 นะครับพี่น้อง เลขกำลังวันวินกัน มาเบิ่งครับ เลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 15 เดือน 6 พ.ศ. 2567 เด่นวิ่งรูด 2 กับ 1 นะครับพี่น้อง FC บ่มักกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ มาเบิ่งนะครับ เลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำที่ 15 เดือน 6 ก็คือ 2 กับ 1 นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่นะครับ สำหรับวิ่งรูด 2 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 21 24 26 28 นะครับพี่น้อง 21 24 26 28 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 21 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วน 24 26 28 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เลขเด่นวิ่งรูด 1 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 11 14 16 18 นะครับพี่น้อง 14 11 14 16 18 นะครับพี่น้อง เมื่อกี้เซียนขอนแก่นบอกว่า 21 ตัวกันก็นี่ไงครับพี่น้อง 21 ก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็จับคู่กันนะครับ เลขเด่นวิ่งรูดก็คือ 2 กับ 1 จับคู่กันนะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 1 ก็จับคู่ 11 ก็อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง แล้วก็ 14 16 18 นะครับพี่น้อง จับคู่ให้เรียบร้อยครับ อยู่ในกรอบเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งครับ สำหรับ FC ท่านใดที่มีทุนหน่อยนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่มีทุนน้อยนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ 15 เดือน 6 ก็คือ 2 กับ 1 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 2 กับ 1 ตัวประกบก็คือ 0 กับ 6 4 นะครับ 0 กับ 4 จับคู่นะครับ 20 24 10 14 นะครับ เซียนขอนแก่นนะครับ เน้นให้ไปที่ 24 แล้วก็ 14 นะครับ เน้นให้ไปที่ 24 แล้วก็ 14 นะครับ FC บ่มัก 24 14 ก็ไปที่ 20 10 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่ 15 เดือน 6 นะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ เลขเด่นวิ่งรูด 2 กับ 1 ตัวประกบ 0 กับ 4 จับคู่ 20 24 10 14 เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 24 14 นะครับ บ่มัก 24 14 ก็ไปที่ 20 10 ได้คือเก่าครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับ FC ทางช่องมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็สำหรับสรุปแนวทางนะครับ ก็ดีใจนำ FC ทางช่องนะครับพี่น้อง ดีใจครับ FC ทางช่องนะครับ ท่านใดที่ทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮเลยครับพี่น้องเด้อ สำหรับวันที่ 14 ที่ผ่านนะครับ ที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเด่นวิ่งรูด 2 กับ 1 คือกันครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 15 ก็ 2 กับ 1 นะครับ สำหรับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นด้วยครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันเด้อพี่น้องครับ สำหรับแนวทางวันที่ 15 เดือน 6 นะครับ 68 นะครับ สำหรับ FC นะครับ ที่เดินทางก็ขอเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนขอนแก่นก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทางช่องที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ อยู่ดีมีแฮงกันสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันที่ 15 เซียนขอนแก่นลาไปก่อนพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์นะครับ